ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูครับ มาดูการขัดโครงครับ ขัดโครงก่อนทำสีครับ ว่าขัดยังไงขัดยังไงให้เรียบเงา อ่า เดี๋ยวมาดูการขัดกันครับ อ่านี่ครับ ขัดโครง อ่านี่ครับ ของผมก็จะใช้เป็น เป็นใบแบบนี้ขัดครับนี่ครับ เป็นใบแบบ มันจะกึ่งกึ่งผ้าผ้า แข็งแข็ง ยังไงไม่รู้ครับ แต่มันขัดสีได้ดีมากครับ อ่านี่ครับ นี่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 ครับ ขัดแล้วมันจะเนียนเลยครับ นี่ครับ ก่อนขัดเราก็มา มาแต่งด้วยใบกระดาษทรายซ้อนก่อนนะครับ ให้เรียบครับ นี่ครับ เรียบประมาณนี้ครับ แล้วเราก็มาขัดด้วยใบใบแดงนี้ครับ อ่านี่ครับ มันจะเนียนเลยครับ ก็คือ ก่อนทำสีเราก็อาจจะลูบๆนิดนึงก็คือพ่นสีรองพื้นได้เลยครับ อ่านี่ครับดูครับ นี่ครับ ทีมงานบอกขัดมันมากเลยครับ ถูกใจจัดครับ อ่านี่ครับ ใบของผมก็นี่ครับ อ่านี่ครับก็จะ แบบนี้ครับ เป็นใบแบบนี้ครับ แข็งๆอ่ะนี่ครับ ขัดสีได้ดีมากครับ อ่านี่ครับ อ่าครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการขัดครับ นี่ครับ ช่างก็ เตรียมพร้อมนิดนึงครับ นี่ครับ แค่ขัดสีก็ยังหล่อขนาดนี้เลยครับ อ่า นะครับ อ่านี่ครับ ดูความง่ายครับ อ่านี่นะครับ จากที่ขัดแล้วครับนี่เลยครับ เงาเลยครับ ลื่นลื่นๆเลยครับ อ่านี่ครับ ดูครับ ดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับ ขัดสีออกมาแล้วครับ ก็ เหลือแค่กระดาษทรายรูปรูปหน่อยๆก็ทำสีได้แล้วครับ นี่ อ่านี่ครับ อ่านี่ครับ อ่าตอนนี้สำหรับรถที่ทำกับผมที่ทำเป็นเบาะนั่งก็จะมีโลโก้น้อยตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับ โลโก้น้อย อ่านี่ครับ ทุกคันครับ เฉพาะที่มีเบาะนั่งนะครับ อ่านี่ครับ อืม อ่าครับ นี่เลยครับ ก็ประมาณประมาณนี้เลยครับ เอาละครับ ทีนี้ก็เหลือทำสีครับ ครับก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็จบแล้วเพียงเท่านี้ก่อนกับการขัดโครงครับ แนะนำการขัดโครงนิดหน่อย ครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าน่าจะเป็นการทำสีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ทันคลิปใหม่ๆ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ
All that scratching is making me itch.